ดู
สูงสุดมอเตอร์หน้าสามร้อยสิบหกนิวตันเมตร
BYD Dolphin นะฮะ สีม่วง
แรงบิดสูงสุดเครื่องยนต์สองร้อยสามสิบเอ็ด
สวยงามมากนะฮะเป็นรถไฟฟ้า
นิวตันเมตร
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้กำลังสูงสุดที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด
นะครับ
กิโลวัตต์
น่าจะ
อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตร
เข้ามาขายที่ไทยเร็วๆนี้แล้วนะครับ
ในแปดจุดห้าวินาที Blade แบตเตอรี่ขนาด สิบแปดจุดสามกิโลวัตต์
เป็นรถแฮชแบ็กนะ
สามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าได้ถึงหนึ่งร้อย
นี่ประมาณนี้
กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เครื่องยนต์เบนซินขนาด
ก็ถือว่าเป็นรถดีดีไซน์สวยนะ
หนึ่งจุดห้าทีไอ หนึ่งร้อยกิโลเมตร ใช้เชื้อเพลิงเพียง
นะครับ
ห้าจุดสาม ลิตร ขับขี่อย่างมั่นใจด้วยกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา
อ่าไม่มีเครื่องยนต์นะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ
ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเบรกอัตโนมัติ เทคโนโลยีการควบคุมความเร็วอัจฉริยะ
จุดชาร์จก็อยู่ตรงนี้
ระบบตรวจวัดแรงดันลมยางอัตโนมัติ แสดงผลแบบดิจิทัล
มาขนาด
เทคโนโลยีการแสดงข้อมูลการขับขี่บนหน้ากระจกรถ
ล้อ
Head Up Display
ขอบ สิบหก นะครับ
และระบบช่วยเตือนเมื่อผู้ขับขี่เกิดความเหนื่อยล้า
หนึ่งเก้าห้าหกศูนย์ อาร์สิบหก
กระจกกันเสียงสองชั้นแบบอัตโนมัติอากาศ
ก็ดีไซน์ออกเป็นรถไฟฟ้านะ ภายในก
พี เอ็ม ส็องจุดห้า ประสิทธิภาพสูง
กว้างขวางระดับหนึ่งนะครับเบาะดีไซน์สวยงาม
และตัวกรองซี เอ็ม เก้าสิบห้า
สวยมากนะ
ครับ
แล้วก็พับเบาะได้นะครับ
ลำดับถัดไป Denza ดี ไนน์
อ่า
เอ็ม พี วีไฟฟ้าสุดหรูเจ็ดที่นั่ง
พับเบาะได้ครึ่งตอนนะครับ
กับยอดจองหนึ่งหมื่นห้าพัน
ด้านหลัง
คัน ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนตัวว่า
หลังเปิดตัวในจีน
ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะฮะ
พร้อมที่จะให้ทุกท่านได้
การภายนอกอีกครั้งนะฮะ อ่า มันหมุนให้แล้ว นี่ดูขนาด ช่วงตัวก็เป็นรถที่ เหมาะกับขับขี่ในเมืองนะครับ อ่า ราคาน่าจะไม่ข้ามล้านนะครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดราคาที่เท่าไหร่นะครับ ดีไซน์สวยข้างในก็สวยนะครับ ผมว่าเป็นหนึ่งรุ่นของ BYD ที่น่าจะขายดีนะฮะ ให้ดูกันเต็มๆนะครับ โอเคเลย สีก็สวยด้วย นะครับ BYD Dolphin ครับ ราคาประมาณ แปดแสน บาทนะครับ ตัว BYD Dolphin นะฮะ ก็สเปคตามนี้เลยนะครับ เป็น BYD Seal นะครับ
ระบบ Keyless Entry และ Keyless Start เหนือกว่าด้วยระบบความ
น่าจะเป็นคู่แข่งของ Tesla Model สาม
ปลอดภัยอาทิเช่น
นะครับ ไซส์หน้าใกล้ เคียงกันนะครับ
Denza Pilot กล้องมองภาพรอบคันสามร้อยหกสิบองศา
มาขนาดที่ล้อที่ใหญ่
ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ
ขอบ สิบเก้านิ้วนะฮะสองสามห้าสี่ห้าสิบเก้านะฮะ
ระบบเตือนก่อนเปิดประตู ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว
ช่วงตัวค่อนข้างยาว
ระบบกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมการทรงตัวบนเนิน ระบบตรวจสอบดิสเบรก
อ่า
ระบบควบคุมป้องกันการพลิกคว่ำครับ
ถือว่าสวยงามมากล้ำมากนะฮะ
ลำดับต่อไป Dolphin
แต่ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ
เปิดประสบการณ์ใหม่ทางสุนทรียศาสตร์
BYD Seal
จากความงดงามของห้วงมหาสมุทรสู่แนวคิดใหม่ที่สวยงามลงตัว ด้วยองค์ประกอบแห่งท้องทะเลและโลมา
ชอบไฟมากนะฮะ
Dolphin รุ่น Standard
ไฟสวยมากสวยงามมาก
มาพร้อมกระจังหน้าแบบระลอกคลื่น Blade แบตเตอรี่ความจุขนาด
นี่เป็น อี วีร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สี่สิบสี่จุดเก้า กิโลวัตต์ ระยะทางการวิ่งสูงสุดสี่ร้อยสิบกิโลเมตร
ดูได้จากภายนอกนะฮะ ยังเปิดประตูเข้าไปดูไม่ได้นะครับ
แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ให้กำลังสูงสุดเก้าสิบสี่แรงม้า
อ่าพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะฮะ นี่นะฮะ
Dolphin มาพร้อมระบบความปลอดภัยครบครันอาทิเช่น
ถือว่าเป็นรถที่
ถุงลมนิรภัย หกจุดกล้องมองภาพรอบคันสามร้อยหกสิบองศา
ซีดานที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็น่าใช้นะครับ
ระบบป้องกันการลื่นไถลขณะขับขี่
น่าจะนำเข้ามาขายในไทยนะครับ ไม่แน่ใจว่าช่วงไหนราคา
ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะต้องมีแตะสองล้านบวกลบนะครับ
ระบบเตือนก่อนเปิดประตู ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ
เป็นหนึ่งในรถที่น่าสนใจของ BYD นะครับ
ระบบเตือนเมื่อรถออกจากเลน ระบบในประเทศและนี่คือพันธกิจหลักของเราครับ
นอกจากไฟท้ายสวย ผมว่าล้อก็สวยนะครับดีไซน์ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นเหมือนครีบมังกรนะฮะสไตล์ BYD นะครับ นี่ประมาณนี้เลย ยังไม่เปิดราคายังไม่ ยังไม่มีแผนมาวางขาย BYD Seal นะครับ นี่นะครับภายในหรูหรานะฮะ แล้วก็จอกลางเนี่ย มันก็คล้ายๆเอ่อ Tesla Model สาม นะครับ แต่มันจะมีหน้าจอเล็กให้ด้วย แล้วก็พวงมาลัยค่อนข้างสปอร์ตนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ เล็กนิดเดียวเองนะครับ สวยงามมากแล้วข้างหลังก็อย่างเบาะเนี่ยผมชอบส่วนตัวทุกรุ่นเลยของ BYD ดีไซน์ดีมาก แล้วก็ข้างหลังก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ยังไม่เปิดตัวที่เอ่อยังไม่เปิดราคาที่ไทยนะนะครับ ต้องรอรอดูว่ารถรุ่นนี้เป็นรถที่น่าจับตามองของ BYD อีกรุ่นหนึ่งนะฮะคิดว่าน่าขายดีแน่นอนนะคะ ประมาณนี้นะครับ BYD Tang นะฮะ ดี เอ็ม พี นะฮะ คันนี้ค่อนข้างเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับ คันนี้ใหญ่มากจริง คันใหญ่มาก ไม่รู้เปิดตัวที่ไทยเมื่อไหร่ แล้วก็ล้อน่าจะขนาดประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ สีก็สวยด้วยนะครับ ครับ ดีไซน์ได้ล้ำล้ำมาก ตอนนี้ยังเป็นรถที่นำเข้าอยู่นะครับ พวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า อ่านว่าถังป่ะครับ ถัง ดี เอ็ม พี นะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับ สวยงามมากนะฮะ